สัมมาอะระหังเกิดความสุขกับครอบครัวยังไงสำหรับตัวกุ้งเองนะคะ แนะนำนะคะ ชื่อกุ้งมณีมาศนะคะ คือตั้งแต่ภาวนาสัมมาอะระหังเนี่ยค่ะแล้วภาวนาให้ได้ต้องคือในความรู้สึกของกุ้งเองเนี่ยกุ้งจะพยายามภาวนาให้ได้หลักหมื่นขึ้นต่อวันนะคะ ถ้าวันไหนเนี่ยได้หลักหมื่นขึ้นเนี่ยจะสังเกตว่าตัวเองเนี่ยเย็นลง เวลามีอะไรมากระทบใจ หรือเวลามีอารมณ์ที่หมั่นไส้สามีเงี้ยค่ะ ความหมั่นไส้มันจะน้อยลงนะคะ อย่างทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราต้องให้อภัยเขานะเขาเป็นคนใกล้ตัวเรา เราต้องมองบวกเขานะ เพราะเขาอยู่กับเรา อย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยพอเวลาถ้าเราไม่ได้ภาวนาเลยนะคะนี่อาจจะเป็นเคสแนะนำให้กับเพื่อนๆที่จะเอาคำพูดสัมมาอะระหังเนี่ยไปบอกกล่าวเขากับคนที่มีครอบครัวนะคะว่าดียังไงก็คือว่าเรารู้จักยับยั้งชั่งใจไม่งั้นเวลาเราอยู่ใกล้เขาแล้วเขาเกิดกวนอารมณ์เราขึ้นมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถจะแปลสภาพเขาจากมนุษย์เป็นสัตว์เลื้อยคลานขอโทษนะคะขอพูดตรงนี้แต่ปัจจุบันนี้คือไม่เอาแล้วค่ะพอเรามีสัมมาอะระหังอยู่ในใจปุ๊บเนี่ยเราไม่กล้าพูดเพราะเรามีความรู้สึกว่าสัมมาอะระหังหนึ่งคำก็เหมือนมีพระหนึ่งองค์เกิดขึ้นอยู่ในใจเราตอนนี้พอเวลามีพระอยู่เราก็ไม่กล้าพูดเราอายพระนะคะคือทำให้ใจเราเย็นลงทำให้รู้จักมองบวกเป็นนอกจากมองบวกไปสามีแล้วยังมองบวกไปคนข้างๆบ้านยังมองบวกไปสู่ลูกสู่ใครๆอีกหลายคนที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะสัมมาอะระหังช่วยได้มากทำให้อารมณ์ของเราเย็นลงทำให้สภาพจิตใจดีขึ้นมากๆเลยค่ะมีความรู้สึกว่าเวลาเราโกรธใครใครที่มาวีนใส่เราหรือมาทำอะไรให้เราแบบร้อน เราอาจจะยังร้อนอยู่นะคะยังร้อนยังโกรธแต่ว่าความโกรธน่ะมันจะสั้นลงทำให้เรานึกขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราโกรธเขาเนี่ยเราแย่นะเราแย่กว่าเขามาทำให้เขาโกรธเราอีกแต่เราเนี่ยแย่ที่เราไปโกรธกับเขาโกรธตอบเขากลับเนี่ยคือเราก็พยายามภาวนาปุ๊บแล้วเนี่ยอารมณ์โกรธมันจะหยุดไปเลยนะคะมันก็ทำให้มีความรู้สึกว่าสบายใจเนอะแค่โกรธแป๊บเดียวแล้วก็ดึงความรู้สึกดีๆกลับมาสู่ใจเราดีกว่าถ้าเรายิ่งโกรธเรายิ่งมีความรู้สึกเราทุรนทุรายไม่ใช่เขาทุรนทุรายนะคะแต่เราเองทุรนทุรายคือเราเครียดเราก็คิดหมกมุ่นอยู่อย่างนั้นว่าเฮ้ยมันว่ากูเฮ้ยมันแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะคิดอย่างนี้ตลอดแต่พอเราภาวนาสัมมาอะระหังแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะหายไปทำให้ใจเราสดชื่นขึ้นนะคะ
ถ้าเราพูดเรื่องนี้ก็เหมือนกับว่าสัมมาอะระหังทำให้ผมได้ภรรยาใหม่แล้วครับ คือ แต่งงานอยู่กับน้องกุ้งมาเนี่ย31 ปี เธอเป็นศูนย์รวมของอำนาจนะ แต่ถ้าพูดแล้วคือเธอเหมือนศูนย์รวมของจักรวาลเลย คือถ้าเธออยากจะได้อะไรเนี่ยทุกอย่างต้องตอบสนองกับเธอ ถ้าพูดถึงจะยกเคสว่าอารมณ์ร้อนนี่จะเป็นอย่างไรเนี่ย เอาอย่างง่ายๆก็เหมือนกันนะอย่างว่าเอาสมมติว่านั่งรถไปกับผมอย่างเงี้ย สมมติไปส่งลูกชายซึ่งเขาเรียนแพทย์ที่สระบุรี รถมันเยอะใช่ไหมฮะสายสระบุรี เอาละรถมันก็จะมีชวิสวัสดอะไร เธอจะปล่อยไอ้ตัวสี่ขาออกมาในรถนั่นนะ ลูกชายก็บอก แม่จะไปว่าเขาทำไมไอ้ที่แม่พูดนะผมน่ะเต็มๆเลยสองหูอ่ะไอ้นั่นมันขับไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไอ้ความใจร้อนนะฮะ ความใจร้อนอย่างนั้นแล้วก็ บางทีอยู่ที่บ้านกันเหมือนกันนะเราก็นั่งอยู่ดีๆอย่างเนี้ยอยู่ๆเธอเดินมาเตะขาผม เธอก็หาว่าผมไปนั่งขวาง อ่ะมันคือมันจะเป็นเรื่องในทุกเรื่องแหละคือทุกอย่างคือผมไม่รู้จะพูดยังไงครับก็คือดีเหมือนกันฮะ ทีนี้ พอกันยานะพระอาจารย์ปรเมศท่าน ให้รับบุญกับกลุ่มอุปถาก นะฮะเมื่อเดือนกันยาโดยประมาณการเธอก็ได้เจอสาธุชนแล้วก็ อะไรนะฮะพูดถึงเรื่องสัมมาอรหัง แล้วเสร็จแล้วเธอก็ไปได้ประคำไอ้นี่เรียกประคำดิจิทัลใช่ไหมฮะ เธอ ก็มีแรงบันดาลใจ พอไม่เกิดแรงบันดาลใจทีนี้เธอก็ วันๆเธอก็เนี่ยฮะก็สัมมาอรหังตลอดนะทั้งวันเลยวันเป็นหมื่นผมยังงงโอ้แม่เจ้าทำไมมันเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ได้นะวันนี้กายไม่สนใจผมเลยฮะ ขึ้นรถได้ ก็สัมมาอรหังอย่างเดียวผมยังนั่งหนักยังไงต้องหมื่นกว่า ผมก็งงๆนะแต่เธอก็ทำได้ผมมานั่งถึงคณิตศาสตร์ วันหนึ่ง24 ชั่วโมง 1,440 นาที 86,400 วินาทีเราหาร3เพราะงั้นนอนไป8นะทำงาน8เหลืออีก8 8นั่นก็28,000 8กว่าวินาทีเพราะงั้นเธอสัมมาอรหังได้หมื่นกว่าวินาทีผมก็ว่าก็เป็นไปได้ตอนแรกผมก็คิดว่าเธอจะกดสัมมาอรหังอย่างนี้นะแล้วก็ไม่ใช่นะ แล้วเธอก็ทำได้ทีนี้ในบุคลิกภาพในการทำงานของเธอเปลี่ยน จริงๆนะแต่ยังไม่ได้หมายความว่า 100% นะฮะ ก็ยังมีวีนมีหลุดบ้างแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันลดเนี่ย มันลดฮวบเลยฮะ คือผมจะมีความรู้สึกว่ามันผิดกับน้องกุ้งคนเก่าจริงๆอ่ะ มันผิดไปเลยอ่ะว่าทำไมเธอเย็นลง แล้วก็ ผมว่าสุดยอดนะที่ผมเจอนะ เดี๋ยวนี้ก่อนนอนนะลองทายสิครับเธอทำอะไร โอ้เธอกราบฮะ มันเปลี่ยนอะไรได้สักขนาดอย่างนั้นเนี่ยผมว่าจะเอาไปซื้อยาไปหาหมอเพื่อแก้อารมณ์ร้อนแก้คนโมโหง่าย ผมว่าค่ายาค่าหมอเนี่ยมันไม่มียาด้วยนะปวดหัวไปซื้อยาปวดหัวได้ไอ้คนอารมณ์ร้อนเนี่ยมันไม่มียารักษานะ มันนั่งนึกถึงพระอาจารย์ปรเมศเอ๊ะท่านคิดโน้ตฮาวยังไงเนี่ย นะครับมันแก้ได้ แล้วนี่ที่เป็นพยานก็ไม่ได้มาพูดว่าคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าอย่างน้อยเปอร์เซ็นต์ที่คือ อารมณ์หุนหันพลันแล่นเคยมีฟาร์มสี่เท้าผมอยู่ในบ้านแต่ละวันเนี่ยผมจะเปลี่ยนได้หลายอย่างเลยนะฮะ แล้วแต่อารมณ์เลยเถอะละ เขาจะเปลี่ยนผมได้หลายอย่างเลย เห่าก็ได้กินเป็ดกินไก่ก็ได้ ผมเป็นได้สารพัดนะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีเพราะงั้นในนี้ก็เป็นเรื่องถึงอานุภาพของสัมมาอะระหังแล้วก็ที่สำคัญมานั่งนึกโน้ตฮาวของพระอาจารย์ว่า ภาวนาก็ตัวเราเวลาก็ของเราแต่ทำไมแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างที่ผมทุกข์มา30กว่าปีอันนี้ก็เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวและตอนนี้ เธอสามารถ ออกมาช่วยงานพระศาสนาได้ต้องก่อนเธอไม่ออกนะฮะพอเธอไม่ออกผมออกมันคือปัญหาไงฮะ 2 ทุ่มถ้ากลับไม่ถึงบ้านแหลก เอาแต่ตอนนี้สบายแล้วฮะลูกก็ happy นะฮะผมเองก็ happy ทุกคนก็ happy แต่ว่า จาก 100% ก็คงแก้ได้คือซึ่งเยอะนะครับผมว่าตรงนั้นไม่เยอะเพราะว่าเราประเมินดูแล้วว่าเดี๋ยวนี้ผมก็สบายใจขึ้นไม่ต้องมานั่งเครียดอะไรกับเธอว่าจะให้ผมเป็นอะไรอีกหรือเปล่าในแต่ละวันนะผมก็ไม่อยากเป็นแล้วแล้วเธอก็ไม่เป็นฟาร์มอย่างนั้นแล้วนะ